Are you ready?
ครับ
Yes. โอเคครับ
มา มาครับมา ตอนนี้ ต้องขอบอกว่าที่ฮิตฮอตที่สุดคือจักรยานเล็กๆแล้วพับได้ เอาไว้ใส่รถสักสองคัน คือ
สามสี่
เออ
แล้วแต่รถ
แล้วแต่รถแล้วแต่ครอบครัวด้วย คือตอนนี้ตั้งแต่พูดจริง
อืม
ๆ เลยนะ ตั้งแต่หลังโควิดมาเนี่ย หลายปีมาเนี่ย มันจะมีอันนึงมีกิจกรรมอันนึงเนี่ยที่ที่เขานิยม ที่นิยมมาก แล้วก็ตั้งแต่มีรถไฟฟ้าเนี่ยเขานิยม คือออกแคมป์ตั้งเต็นท์ ปรากฏว่าแคมป์ต่างๆลานต่างๆเนี่ยต้องอธิบายนิดนึงลานต่างๆเนี่ย เขาก็จะไม่ค่อยมีความอำนวยความสะดวกอะไรเยอะ ห้องน้ำก็ไม่ได้เยอะอะไรก็ไม่ได้แยะ แต่ คนอะเวลาไปปุ๊บเนี่ย มันจะเลือกไม่ได้หรอกว่าฉันอะอยากจะอยู่ใกล้ห้องน้ำลาอยู่ใกล้ห้องน้ำมาก เท่าไหร่ก็
เหม็น
ก็เหม็น ต่อให้รักษาความสะอาดดียังไงก็เหม็น
มีกลิ่น
ดังนั้นเนี่ย เขาก็เลยสรรหารถจักรยานแบบเล็กๆ เพื่อพับนะพับเสร็จปุ๊บเนี่ย เอาเอาใส่รถแคมป์เพื่อเอาไปใช้งาน เอาไปซื้อของเอาไปเข้าห้องน้ำเอาไปอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้ไม่ต้องคำนึงถึงว่าโอ้ยอยากจะได้ใกล้ๆเต็นท์ใกล้ๆห้องน้ำลาใกล้ห้องน้ำแล้วจะมีกลิ่นดังนั้นเนี่ยรถตัวตัวรถโลพวกเนี้ยเขานิยมมาก
อื ม
ถามว่ารู้ได้ไง แม่ยายผมเนี่ยกำลังนั่งไล่หาซื้อรถจักรยานเพื่อที่เอาไปแคมป์ นี่คือวัตถุประสงค์เลยนะ ที่ขายดีแล้วบอกขายดีจริง
อืม
ๆ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ว่ามีตัวไหนเนี่ยน่าใช้มาก
แล้ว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 ขอแทรกเลย
อย่าง เออ
เรามาดูคลิปนี้สุดท้ายแล้วอ่ะให้เลือกมาคันหนึ่ง
ให้เลือกคันหนึ่งนะ
ให้เลือกคันหนึ่ง
ได้ เดี๋ยวเราจะมาดูนะ อย่างของอันนี้ยี่ห้ออะไรนะ
เอาถังเอาถังเอาถัง
เอาทั้งเนี่ย แข็งแรงมากเลยนะ ต้องบอกว่าเป็นรถที่แข็งแรง เอาทางนี้ประเทศอเมริกาป่ะ หรืออะไรป่ะ ต่างประเทศเลย ไม่ใช่ญี่ปุ่นไม่ใช่อะไรนะ
ตามไปเลยอ่า
มันดีมากแล้วเบามาก แต่มันมีข้อเสียอย่างตรงนี้ว่าเวลาพับปุ๊บอะมันพับไม่ได้แบบแซนด์วิชอะมันต้องพับเสร็จแล้วมันต้องยกอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
นึกออกป่ะ
นึกออก
ดังนั้นเวลาที่ที่พับไปแล้วแล้วเราอยากได้เล็กอะเลยอะเอาทั้งจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่
ไม่ได้ ครับ
แต่จะสบายตอนที่ ยกเคลื่อนที่
อืม
ขึ้นรถลงรถ เอา
แนะนำเอาถัง
เอาทั้งเนี่ย เอาทั้งก็จะเป็นรถที่ไม่มีเกียร์เขาเรียกว่ารถเกียร์เดียว
อ่าซิงเกิล
อ่า single gear เอาทั้งเนี่ยก็จะผลิตมาเป็นแบบแบบเดียวเลยนะ ถ้าสังเกตเนี่ยก็คือจะเป็นแบบนี้เลย
ไม่มี ไม่มีลายอื่นเลย
จะไม่เออ ก็จะแต่ก็จะมีหลายสีอย่างเช่นสีเหลืองสีเขียวสีขาวอะไรเงี้ยเห็นนะ
อ่าอ่าอ่า
อย่างนั้นอันนั้นสีเหลืองเขาสวย
สีเหลืองสีแดง
เห็นไหมอ่ะถัดมาเนี่ย ถัดมาเดี๋ยวเรามาดู
ยี่ห้อนี้ไม่คุ้น
ยี่ห้อนี้ไม่คุ้นเราจะ
วิสโตนวิสโตนเขาบอก
อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูอันนี้
อันนี้
อ่าเรโน
อ่าเล เลโนอ่าเลโนนี่ก็เป็นรถในฝันเหมือนกัน
เรโนเนี่ย เป็นรถในฝัน ดังตั้งแต่รถ รถขับเคลื่อนละ
อ่า
ปรากฏว่าอย่างนี้เรโนเนี่ย
ฝรั่งเศส
เออเรโนเนี่ยก็คือระยะล้อเท่ากัน
อ่า
ฐานล้อเท่ากันความกว้างเนี่ยเท่ากัน
อ่า อ่า
รูปแบบเท่ากัน รูปแบบคล้ายๆกัน
ครับ
จะมีข้อดีอย่างนี้ว่ามันพับแล้วมันเหลือนิดเดียว
พับได้ อ๋อมันพับกลางได้
แต่บางคนก็ไม่ชอบพับไปเสร็จปุ๊บแล้วหนา
อ๋อ อ่ะเข้าใจ
นึกออกใช่ไหมพับเสร็จปุ๊บอะของครึ่งแล้วมันจะหนา
รถมันเล็กอยู่แล้ว
อ่ะแต่บางคนอะที่เขาชอบอย่างเงี้ย คือพับไปแล้วแล้วมันแบน
อ๋อ
อ่ะคราวนี้มีสองตัวเลือกแล้วนะ
สองตัวเลือก
พับแล้วเล็ก แต่ยาว
ครับ
เอ้ย เล็กแต่หนา
ครับ
กับ เล็กแต่ยาว
อ่าเรา
ชอบเอา
เลือกกัน เอียด
พวกเนี้ยก็จะเป็น อ่าเป็น single gear เกือบทั้งหมด
อ๋อซิงเกิล
นะเป็น single gear ก็คือเกียร์เดียวทั้งหมด แต่ก็จะมีบางรุ่นที่จะมีเกียร์อย่างเช่น Dahon เค สาม เคสาม
ครับ
เนี่ยก็เข้าพวกนะ
อ่า
อ่า เค สาม ก็จะมีสามเกียร์ แต่อันนั้นน่ะก็ต้องขอบอกว่าอีกราคาหนึ่งไปเลย
อ๋อ
อ่า
อ่ะ
มาดู อันนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบเอาทั้งก็เป็นเอาทั้งเหมือนกัน
เป็นเอาทั้งเลย
อ่า เป็นสีแดงเห็นไหมสังเกตดู
ครับ
รถพวกนี้ character จะเหมือนกัน แต่คล้ายๆกัน
ครับ
นะ ไม่มีเกียร์ ดังนั้นเวลาปั่นก็เป็นระยะสั้นๆ ประมาณกิโลสองกิโลสามกิโลก็พอแล้ว
อืม ไม่เกินห้า
อ่า แต่ผมเคยเห็นมีคนเอาพวกเนี้ยไปปั่นสุวรรณภูมิด้วยนะ ปั่นรอบใหญ่
อืมปั่นแบบ
คือ
ชิวๆไงเล่นๆเนี่ย
คือคือเขาไม่ได้สนใจอ่ะ เขามีอารมณ์ปั่นเขาก็อยากปั่น
กูมีตังค์
เออมีตังค์ ดังนั้นเนี่ยรถพวกนี้จะต้องการในกลุ่มที่ไปพวก car camp อย่างมาก
อื
นะ
ม
อย่างเงี้ยได้ไหม แม่ยายผมบอกก็เอาไป เพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้ซื้อใหม่แต่เวลา
อืม อ่าอ่าก็ยัง
เวลาเอาไปปุ๊บเนี่ย
ถ้ามีตัวเลือกอ่ะ
อ่า เวลาเอาไปปุ๊บเนี่ย เวลาจะนอนอ่ะ คุณต้องเอาจักรยานอ่ะออกมา
อ๋อ
นึกออกใช่ป่ะ
แย่เลยเออ
เอาออกมา แล้วเอาออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย จะต้องมานั่ง
จักรยานหาย
จักรยานก็หายอีก แต่ผมมั่นใจว่าคนที่ไป car camp เอยหรือ หรือออกแคมป์เนี่ย ไม่ได้มี ไม่ได้มีเอ่อ
จุดประสงค์
จะไปลักขโมยชาวบ้านเขาหรอก
อ่า
แต่ความสะดวกไงมันไม่มี
สบายใจสบายใจ
อ่า ดังนั้นเนี่ยคนอ่ะเขาจะชอบแบบเล็กๆอย่างนี้ไปเลย เนี่ย
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยคันหนึ่งอ่ะไม่กี่บาท
อืม
อ่ะก็จะมีรูปทรงอย่างนี้ด้วย
เบียด
แบบ curve ไป curve มาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วแต่เรโน
อ่า อันนี้ก็ ultralight
อัลตราไลท์
ก็คือจะเบาบาง
อ่า
เบาบางพิเศษ
ครับ
นะ มันก็จะมีรุ่นหนึ่งที่เป็นเบาบางพิเศษ
เฟียสเอาแทง
เนี่ย อ่า
เฟียสเฟียส
อ่า
สีดำสีแดงสีขาวสีเหลือง
อ่า มีมินิด้วย อ๋อ อันนี้ไม่ใช่มินิ อันนี้ก็เฟียส แปลกนะ ต้องย้อนกลับไปเฟียสเนี่ยก็คือยี่ห้อรถเหมือนกันนะยี่ห้อรถ
เหรอ
รถเก๋งอ่ะ เออ
โหนี่ก็ยี่สิบนิ้ว
อ่ะยี่สิบนิ้ว
อ่ะมามาให้เลือก
เลือกใช่ไหมครับ
อ่ะให้เลือกเชิญเลยครับ
ก็ต้องขอบอกว่าหนึ่งก็ ที่เลือกอะนะก็เพราะว่าต้องขอดูสีก่อน
เอาสีอย่างเดียวเลยเหรอ
ผมอะ ผมเอาสีเลย ผมเอาสีเลยเอาสีเลยเอาเลยแล้วเนี่ยผมเอาคันนี้เลย
คันนี้
ผมเอาคันนี้เลยง่ายๆสั้นๆไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก
โอ้ แค่นั้น
แค่นั้นเลย
อ่ะผมเลือกนะ
อ่ะ
ผมเลือกคันนี้
ชอบสีอะไรชอบเนี่ยชอบกระดิ่งเป็นไงล่ะ รู้ใจ
ชุดแต่ง
ชุดแต่งใช่ไหม โอ
นี่
้
เอ่อไดคอมชุดแต่งไดคอมเกียร์เอ่ยสายเอ่ย
เฮ้ยนี่ชุบมาหมดเลยนี่ว่ะ
อ่า แล้วทีเนี้ยอีกอย่างหนึ่งพิเศษ
อืม
อันนี้อันนี้คือ แล้วแต่พิจารณานะ
แล้วแต่พิจารณา
คอมันจะต่างกันนะเว้ย คอจะต่างกัน
อืม อ่า
การบำรุงรักษาก็จะต่างกัน
อ๋อ
อันนี้มันจะยาวจะสัมผัสแบบกดเกียร์ง่ายเร็วอันนี้ก็จะต้องใช้แรงมือบิดหน่อยอ่า
อ่า
อันนี้ซ่อนแบบ
อ่า
น่ารักน่ารักใช่เฟียสก็อีกแบบหนึ่งเอาทั้งก็จะเป็นแบบนี้
ใช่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 
อ่ามันจะต่างกัน
อ่า
แล้วก็มาถ้าเป็นโบราณเลยอ่ะ จะเป็นตัวนู้น
นี่เลยฮะเคสนี้เลยฮะ
ใช่ ดูแบบดิบๆหน่อย อ่า แต่ก็ขึ้นอยู่กับความชอบ
ขึ้นอยู่ความชอบ ดังนั้นถึงบอกว่าตอนเนี้ย เขา
อย่างนี้สวย
อ๋อ เขากำลังชอบ
ขอบยางสีขาว
เฮ้ย ผมสังเกตเบรกอย่างเงี้ยกับเบรกอย่างเงี้ยแตกต่างกันนะ
ไดคอม เออ
อันไหนมันทำให้เบรกดีกว่ากันหรือไม่เกี่ยว
อันนี้เป็นโบราณ
อ๋อพี่จะบอกว่าโบราณพี่จะบอกว่ามันคลาสสิก
เด็กโบราณ คลาสสิก
เออ
รถโบราณรถแบบตั้งแต่พวก แปดศูนย์อะไรประมาณนั้น
อันนี้เป็นที่ยางใช่ไหมพี่เบนอาจจะต้อง
ไหน
เอาลมออกแล้วบีบยางใหม่ใช่ไหม เหมือนยางมันขึ้นขอบ
ลองลองลองต้อง อาจจะต้องไปตั้งตั้งศูนย์ใหม่
อ๋อ
ขึ้นล้อใหม่
อ๋อแต่นี้ยางมันแบนด้วย
อ๋อ
ยางมันแบนด้วยอาจจะต้องบีบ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 ยางแล้วอัดยางใหม่
ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นแบบใหม่เป็นก้ามปู
เออ กามปู
ก้ามเบรก ก็แล้วแต่ชอบ
พูดถึงมันมีใครไหมแบบเอาไปใส่แบบ ไทก้าอย่างเงี้ยจานหน้าสองใบอย่างเงี้ย
มีทำไมอ่ะ มีมีสิ
ยุนไทก้าเลยนะ
มีดิ มีดิมี
เนาะผมว่าน่าจะมีนะ
เหลือให้ของเล่นของแต่งด้วย อ่ะสนใจติดต่อแลนด์ไบได้นะ
ได้
เปิดทุกวัน
พาเพื่อนมาห้าคน จิ้มกันคนละคันแล้วก็บอกแล้วก็แล้วก็ให้คนนั้นอะอย่าบอกไงบอกว่าซื้อไป
ราคาส่ง
ถ้าเดี๋ยวรวมตัวมันแลน่าเกลียดเกินไปหน่อย เออมันแค่แค่จิ้มมาเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะเอาคันนี้นะเอาคันนี้
อืมจัดไป
เออ
สนใจได้ทัก
ครับ
แลนด์ไบ
ครับ
เบอร์ติดต่อในคลิปเลยครับขอบคุณครับ